เราขึ้นชิงช้าสวรรค์วึบแล้วก็วู้แลนลงมาตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่ทูค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วู้ฮู้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะพาพี่ทูนะคะ มาหาปุ่มค่ะทุกคน ใน map Rainbow Edition นั่นเองค่ะ วู้ฮู้มา นี่ โอ้โห มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ด่าน
เจ็ดสี
มี 7 ด่านใช่แล้วเป็นสี rainbow เลยนะคะทุกคนดูดิ สีสวยมาก เขาก็บอกว่าให้เราเล่นใน Adventure Mode นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ปรับเรียบร้อยและโอเคก็ไม่น่ามีอะไรค่ะทุกคนก็คือ map หาปุ่มนั่นเองนะไปะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากสีแดงกันเลยดีกว่ากดเลยเธอ กดสีแดงวู้มาแล
คือ้
ว โอ้โห
เราต้องหาปุ่มกันถูกต้องไหม่
ใช เราต้องหาปุ่มให้เจอค่ะอุ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นคำใบ้ค่ะทุกคน เขาจะมีคำใบ้แต่ละด่านให้ด้วยนะคะ อ่านว่าอะไรอ่ะ
แล้วเป็นภาษาอังกฤษด้วยอ่านไม่ออก
อ่ะ <laughs> อ๋อ
<chuckles>
จบแล้ว That go or look a bit go or เหรอ ยังไม่เห็น go or เลยอะพอจะเห็นปุ่มไหมครับ อยู่ในลาวาปะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าใช่ทุกคน
มันจะอยู่ในลาวาเลยเหรอ
ไม่น่าใช่ ออกมาก่อน เฮ้ย อันนี้เราสามารถแอบมองได้ แต่รู้สึกเหมือนจะไม่มีในลาวานะ ไม่น่ามี ว้า ติดไฟ เธอ ช่วยเขาด้วย
ตายซะตายซะ
โอ้ย ใช่สิ บอกเขาตายซะตายซะเฉย
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ย ใช่หรอ แป๊บนึงเราไปยังไงอะเราไปยังไงอะ
ใช่นู่น เฮ้ยมันติด มันติดอะมันไปไม่ได้อะ
ไม่แล้วเขาเธอขึ้นไปยังไงก่อน
ย่องกระโดดกระโดดกระโดดแล้วกดชิปอะกระโดดแล้วให้กระโดดกระโดดแล้วย่อตัวอะ
อ๋อ ไหน
นั่นไงนู่นอะ
ใช่หรอเฮ้ย
อุ้ยนี่ไง
ว้า
เรียบร้อยมาละ
วว้า
อันแรก
เก่งเกิน โอเคค่ะทุกคนไปด่าน2เลยครับอู้
ครับ
โอ้โห ด่านที่2แม่เรานี่ก็แบบรีบดูคำใบ้เลยเหรอ
คำใบ้
อาจจะอยู่ใต้นี้หรือเปล่า เอ๊ะ อ๋อ ไม่มี เธอสามารถแบบ อยู่ใต้นี้ได้นะ เธอมานี่ดิ เธอมานี่ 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 มาหาเขาก่อน
ไม่เอาไม่เอาหาจะหาจะหา
โอ้โห ตั้งใจหาสุดๆเลยอะคนนี้แบบตั้งใจหาสุดๆเลยอะมีไหมอะแถวเนี้ย มันอาจจะแบบซ่อนอยู่ตามแบบช่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมองดีๆนะบางทีอะ
ใช่ไง
แบบช่องเล็กเอ้ย ตรงนี้มีน้ำ ตรงนี้มีน้ำ ลงดูในน้ำดีกว่า ลา หุ้ย ว่ายน้ำมาดูได้ อ๋อ แต่ไม่มีอะไรค่ะทุกคน <laughs> มีโคมไฟนะ สวัสดี ร้านอะไรเนี่ย นี่มันคือร้านอะไรเนี่ย มีปุ่มในนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ เห็นจะมีเลย เฮ้ย ตาดีจังอะ เดี๋ยว เขาตาดีจังอะ เขายังมองไม่เห็นเลย
เธอได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเขาวางให้ นี่ไง ไป ด่านต่อไป
โอเค <chuckles> รู้ป่ะเมื่อกี้มันแอบอยู่ในตัวไอตัวซอมบี้ตัวเล็กๆอ่ะอันนิดเดียวเอง
ด่านที่ 3 อ๋อ ตาดีเกิน
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห นี่อะไรอะหนู
โอ้โห
หนูยักษ์อ๋อ
เฮ้ยเจอแล้วหรือเปล่านี่อันนี้ใช่ป่ะนี่
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ปุ่มซะหน่อย
ไม่ใช่
นี่มีผึ้ง มีผึ้งหนึ่งตัวโอเคใต้นี้หรือเปล่า
ไม่มี
ใต้นี้หรือเปล่า ก็ไม่มีฮะ เฮ้ย ในนี้หรือเปล่า ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ในห้องนี้เหมือนน่าจะไม่มี ดูตรงประตูก่อน ไม่มี เฮ้ย ตรงนี้น่าจะลงได้หรือเปล่า อ่ะ ลงไม่ได้ โจ ไม่มี เราไปไหนแล้ว
ไม่มี หาอยู่
อ่ะเหรอ
ใช่ใช่
ตั้งใจหาเกินทำไมอ่ะ
อย่าเดินมาใกล้กันดิเดี๋ยวก็เห็น
ทำไมก็อยากเห็นน่ะ
ไม่ได้
ก็อยากเห็นด้วยไม่ได้ไง ไหนอะ
อุ๊ยยากว่ะด่านนี้มันซับซ้อนอ่ะ
นี่มันสามารถแบบลงไปข้างล่างได้ด้วยอะ เธอมายืนตรงนี้ เธอมายืนตรงนี้ ใต้ป้ายเนี้ย
เขาขึ้นมาบนด่านฟ้าของตึกอันนี้แหละ
มันไม่น่าจะขึ้นไม่ได้หรือเปล่า
ขึ้นได้นี่ไง
ขึ้นได้แค่นี้เหรอ
ใช่
อ๋อ ขึ้นได้แค่นี้ ลงมาก่อน ลงมาก่อน
แล้วลงไงอ่ะ
ลงมาก่อน กดชิปกดชิป
ลงไงอ่ะ
กดชิป
ชิปแล้วไม่ลง
ชิปหายแล้วตอนเนี้ย
<chuckles> ชิบหายแล้ว
เราอยู่กันสองคนเราไม่ลงอ่ะ
<chuckles>
อ้าว งั้นเราก็กดกลับไปที่นั่นก่อน โอเค โอเค เออ นี่ เราเขาอยู่คนเดียวเขาลงได้ เธอกดมา โอเคโอเค
โอเคมาละ
โอเค โอเค ไป หาใหม่ เฮ้ย ตรงนี้มีคอกวัวนี่เข้าได้ เข้าได้นี่
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ก็เปิดประตูแล้วเข้าได้เดินเข้าไปดี
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย แถวนี้มีรูเต็มไปหมดเลย อาจจะมีปุ่มก็ได้
อุ๊ยยากว่ะด่านเนี้ย
อ่ะ อ้าว โอ๊ย แล้วไอ้วัวมันเกะกะมากเลยอ่ะ ไอ้เจ้าวัวหลบไปนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะหลบไปดิ
เออ ตรงนี้มีรู
หาไม่เจอ
ตรงนี้มีรู ยามแอบมอง ตรงนี้ก็มีรู แต่ไม่มีปุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยจมน้ำเฮ้ยจมน้ำจมน้ำออกออกออก
<laughs>
ไม่มีอ่ะตรงเนี้ย
เอ้ย มันขึ้นไปตรงนี้ได้ปะ
ไม่น่าได้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เหมือนจะไต่น้ำขึ้นไปได้หรือเปล่า อ๋อ ขึ้น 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 มันไม่สามารถปีนขึ้นไปได้หรอ มันขึ้นไปข้างบนไม่ได้อะ
น่าจะไม่ได้
มันไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้ ก็ไม่มี ไปดูคำใบ้ดีกว่า คำใบ้เขาเขียนว่า it's a no brainer ไม่มีอะไรอยู่ในหัว
ก็คือไม่คิดว่ามันจะอยู่ในห
เธัอ
ว
กด E ดูดิ
ฮะ
กด E ดู ในตัว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ของเธอไม่มีอะไรหรอ
ใช่มีอะไรอ่ะ
ของเขามีปุ่ม มีปุ่ม
อ้าวเขาไม่เห็นมีเลยบนหัว
อยู่ เอาของเธอไม่มีหรอ
ใช่ไม่มีไม่มี
แล้วต้องมาวางตรงนี้ปะเนี่ย ตรงนี้เหรอมั้ง ชัวร์เลย อะ เย้
โอเคครับทุกคน
โคตรเก่ง วาง โอเค
ไปต่อ
ไปกันต่อ สีเขียว
โอ้
ว้า โอ้โห ด่านนี้แบบธรรมชาติแคมปิ้งสุดๆ แหม มีคนแอบแบบแอบดูใบก่อน เดี๋ยวเราหาก่อนละกันแล้วค่อยดูคำใบ้นะ
โอ้โห มันยากมันเยอะอ่ะ
เฮ้ย ตรงนี้ปลากลัวได้หรือเปล่าเนี่ย มันดูดิ ปลากลัวขึ้นไปบนก้อนเมฆ ก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้ มีปุ่มฐานนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เขาแอบเห็นคอมมานด์อยู่ตรงเนี้ย เพราะมันต้องมีอะไรตรงนี้แน่เลย
กดสวิตช์มันมีเอาไว้ทำอะไรอ่ะสวิตช์อ่ะ
อ่ะ นี่ไงเจอปุ่มแล้ว เธอกดสวิตช์ใหม่ดิ
ไม่กดไปกดเอง
ลองไปกดใหม่ดิ
ไม่กดไม่กด
ลองไปกดใหม่ก่อนเร็วอยากรู้เหมือนกัน
กดเธอก็ได้ดิไม่เธอไปกดเธอไปกด
ไม่ เธอไปกดก่อน
เธอลองไปกดเธอลองไปกดดิไปไปไปเธอลองไปกดไป
ไม่คือตอนนี้มันได้อยู่แล้วมันมีปุ่มอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีปุ่มแล้วแต่เขาอยากรู้ว่าสวิตช์อะมันทำอะไร
มันเปิดตรงนี้ไงเธอลองไปกดดู
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามันน่าจะเปิดตรงนี้จริงๆด้วย
อ่าไปเปิดไปกดไปกด
ปิดไหม
อืมไม่
ไม่โอเคงั้นมันน่าจะเปิดแล้วแหละ
อุ้ย
ถ้างั้นนะ
อ๋อเจอแล้ว
ก็ปุ่มก็อยู่ตรงนั้นน่ะก็เขาเห็นแล้ว <chuckles> ก็เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาเห็นปุ่มแล้ว
เธอมานี่ อ้าว แต่มันกดได้เลยนะเมื่อกี้มันแบบว่าไม่ต้องอันนั้นเลย
ใช่ เย้ก็คือเธออะไปเจอปุ่มไอ้นั่นก่อนไงไอ้ปุ่มเปิดไอ้นั่นก่อนอะมันก็เลยกดได้เลยเขาคิดว่ามันน่าจะมีอะไรบังไว้แหละในตอนแรกอะนะ
อ่า ไปอุ๊
โอ้โห ด่านน้ำ โอ้โห
เดินด้วยกันดิ
ไม่อะ อยากไปด้วยก็ไม่ได้
แย่งกันเจอไง โหมันแย่งกันเจอไง
ทำไมอะทำไมอะทำไมอะมันต้องแบบมันต้องเจอแค่คนเดียวหรือไงเขาเจอคัทเอาท์อีกแยะ
เข้าไม่ได้อ่ะ
โอ้2 3อันเลยด้วยตอนเนี้ยกดแล้วกันนะไม่รู้มันคืออะไรแต่กดไปแล้ว มันคือคัทเอาท์อะไรหรือเปล่าอ่ะ
เจออะไรสักอย่าง
สวัสดีจ้ะทุกคนตรงนั้นมีรูเฮ้ยนี่ใช่ปุ่มเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่มันกล่อง มันคือกล่องไม่ใช่ปุ่ม
เฮ้ยเจอคัทเอาท์ข้างบนโอ้โหสามอัน
วะ อ๋อเข้าไม่ได้ ก็อันที่เขาเจอนั่นแหละเฮ้ยตรงนี้มีรูแต่ไม่มีปุ่มน้ำตรงนี้มีอะไรปะ
เฮ้ยทำไมลงบันไดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเข้าในน้ำได้นี่หว่า
ลงบันไดไม่ได้อ่ะ
ทำไมลงไม่ได้อ่ะ
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เธอเข้าในน้ำได้
เขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้วในน้ำอ่ะ
ไม่เธอลงมาข้างในเลยนะ
ใช่ลงไปแล้ว
เนี่ยข้างในเนี่ยนะ เนี่ยเขาว่ายเข้ามาข้างในเลยนะ
มันไปไม่ได้อ่ะ
กดเปิดอันนี้กดเปิดแล้วตัวเธอเดินเข้ามาก่อนแล้วกดปิดอันนี้ลงนี่เดินเข้ามาอันนี้สิเออ
ไม่ได้
<laughs> ไปไปไปว่ายไป
โอ้ เฮ้ยทางตัน
<laughs> เอ้า มีทางอื่นไหมอะทางตันหนองงั้นเราต้องไปทางอื่นทางนี้น่าจะตันมีทางอื่นไหม
ออกออกออก
มีทางอื่นไหมนี่มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้ฝั่งนี้เออเฮ้ย ไม่นะ โหทางแยกเยอะด้วยเธอไปทางนั้นไปทางนั้นเธอไปทางนั้นเลย
โอเคโอเค
โอเคโอ้โห
โอ้โหไกลด้วยอู้ตรงแยกในแยกยังมีแยกอีกอะตรงเนี้ย
โอ้โห
เจอปุ่มแล้ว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 
เขาตันหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเธอเจอปุ่มเหรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาว่ายไปอย่าพึ่ง
เออ ทางที่เขามาแยกมันเยอะมากเลยอะแต่เขาเจอปุ่ม
ใช่เหรอเจอเลยเหรอเวอร์ไหนเธออยู่ไหนวะทางไหนวะ
เนี่ยเธออยู่ในข้างเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ นี่เธอดูดิ
โอเค ไหน
ตรงไปมันมีสองซอยใช่ปะแต่เขาเลี้ยวซอยนี้มาเจอ
อ๋อแต่เธอเลี้ยวมาซอยนี้พอดี
นี่
ไหนปุ่มไหนปุ่ม
นี่
โอเค ยูฮูเฮ้ย
ง่ายชา
ชิวว่ะชิวเกินไปฮะสีม่วง
อ่ะอุ๊บ อืม
โอ้โห
โอ้โหเราดูคัทเอาท์
ห้องสวยนะ ห้องสวยมากเออสับขัดเอาดิ เอ้า แบบนี้ก็ไม่น่าเกี่ยวอ่ะ
คืออะไร
เพราะว่าอันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับคัทเอาท์และ
หลอกปะ
เออ อันนี้ไม่น่าเกี่ยว เพราะว่าน่าจะมีปุ่มวางอยู่โหเดี๋ยวนะ
มีน้ำอีกแล้วอะ
ขอสำรวจตรงนี้ก่อน แต่เท่าที่ดูก็ไม่เห็น
ปิด
ว้าย ไม่ได้ เอาแล้วไปไงก่อน
ต้องขับน่าจะต้องสับสวิตช์เนี่ย
อ๋อ นี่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 ตรงนี้เธอ เออ แล้วก็เอาตัวมายืนแล้วกดมานี่ เออ มาห้องนี้ได้ แล้วห้องนี้มีอะไรอ่ะ
มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรโหไม่รูอยู่นะ แต่ไม่มีปุ่มอ่ะไปออกห้องนี้ไม่น่ามีอะไร
ใต้เตียงเหรอ
ใต้เตียง
เฮ้ยออกไงอะ
ใต้เตียงก็เข้าไม่ได้ ก็ออกทางเดิมได้ไหมอ่ะ เอ๊ะ
ออกไม่ได้
ติด
มันไม่มีที่กดหัวลง
โอเคครับ บ๊ายบายครับ <laughs> มันเขียนว่า barrier for day ก็คือเป็นกล่องอะ barrier อะใช่ป่าวะ
กล่อง
barrier ป่าวะ อ่านว่า barrier เหรอ
กล่องเหรอ
barrier of day เขาว่ามันอยู่ในห้องเก็บของชัวร์อ๋อ นี่นี่ว่ายน้ำเออ นี่ไงว่ายน้ำออกมา กด control กด
กดไงอะ
control กด control
ทางขึ้นอยู่ตรงไหนนะมันทางเข้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละต้องกดว่ายน้ำก่อนอะตอนนี้ตัวเธอมันยังไม่ว่ายน้ำอะอะไรวะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มา
แล้วไหนอะแล้วทางเข้ามันอยู่ตรงไหนอะ
ว่ายขึ้นมาว่ายขึ้นมาว่ายขึ้นมา เออ นั่นแหละ ว่ายออกมา เออ
เอ๊ะ
โอ้ย กว่าจะออกมาได้
อ๋ออันนี้มันเป็นทางอ๋อ
อะไรอะ
มันเป็นห้องข้างบนนะปะ
ไอ้ทางเดิมเหรอ
ไม่มันเป็นห้องแยกอะ
อ๋อ เข้าไปได้ไหมอ่ะ อ๋อ อ๋อ นี่
วู้กลายเป็นไม้เฉยเลย
เหมือนเขาเหยียบอะไรไม่รู้อะตรงเนี้ย เขาเหยียบอะไรหรือเปล่า
เธอเขามุดเข้ามาในท่อของห้องนี้เธอมาห้องนี้ห้องนี้อีกห้องนึงมันเข้าได้
ไหนเขายังไง
เข้ามาดิไม่เข้ามาหรอ
เอ้ย เขาไม่เหยียบ เอ้ย เหมือนว่าเขาจะเหยียบเปิดประตูหรือเปล่า เออ ใช่ ประตูเปิดแล้ว
เขาเจอกล่องกล่องหนึ่งอะไรไม่รู้ในห้องเนี่ย
ไหนห้องนั้นมีอะไรอ่ะ
เนี่ยมาดูนี่
เอ๊ะ
เนี่ยแต่มันไม่น่าใช่ปะ
ไหน อ๋อ ไม่ใช่ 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 แต่เมื่อกี้เขาเปิดห้องไอ้นั้นได้แล้ว เปิดห้องเก็บของได้แล้ว
ห้องนี้นะเอ้ย
อุ้ย
ใช่หรอ
โอ้โห เหนื่อยใจเลย เหนื่อยใจเลยห้องเนี้ย
โหกล่องมันบอก
ปุ่มอยู่ไหนนี่ มันบอกน่าจะอยู่ Band of Day ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อะไรอ่ะ กล่อง Barrier ไม่รู้อ่านไม่ออกนี่ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่
เอ้ยนี่ไง
ไหน
อ๋อไอที่มันเป็นเหมือนฟางอ่ะมันคือกล่อง
ใช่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  มันเปิดได้
มันอยู่กล่องไหนวะเนี่ย
เอ๊ะ โอ้อยู่ในนี้หรือเปล่า ฮะ เจอแล้ว
ไหนอ่ะอ๋อเจอแล้วนี่ไง
เออ กดเลย
เป้ง
ยูฮู
โอ้ถือว่านานอยู่นะ
ด่านสุดท้ายครับ ไปกัน โห
โอ้โห
เฮ้ยแต่ด่านนี้แบบดูสบายตานะ
ใช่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 
ตอนนี้อาจจะดูง่าย
ไม่แน่นะ
ฮะ
ไม่แน่อาจจะยากก็ได้นะ
Been unique when you land อยู่ใต้เท้าตอนที่คุณมาถึง ตอนที่คุณมา ฮะ
ใต้เท้า
อยู่ใต้เท้าตอนเมื่อกี้เราว้ามาอยู่ตรงไหนอะใช่หรือเปล่า
ตรงนี้ไง
อ๋อ
นี่ไง
ก็ไม่น่าใช่นะแถวเนี้ย
ใช่ปะ ใต้เท้าเหรอ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีปุ่มอะไรกดแล้ว ไม่รู้ไปทำอะไรใต้เท้าแสดงว่ามันต้องอยู่ใต้หิมะแน่เลยเธอ
ใช่เหรอ
เออเขามีความรู้สึกเพราะมันบอกว่ามัน เป็น unique มันคือต้องใต้เท้าเราอะไหนอะ
มันมีทางขึ้นอะตรงเนี้ย เนี่ย
ปลากลัว <chuckles> จะปลากลัวจริงๆเหรอเราขึ้นชิงช้าสวรรค์ปึ๊บแล้วก็ฟูแลนลงมาตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย จริงกดชิปลงมา
โอ้โหยากนะถ้าบอกให้กดชิปกดไงวะอ๋อ
ชิปลงมาเออ เฮ้ย
อุ้ย
แล้วอยู่ตรงไหนอะอ๋อนี่ไงปุ่มเออกดเลย
นี่ไงปุ่ม เป็น
ยาฮู
เฮ้ยด่าน เฮ้ยแต่เอาจริงมันไม่ง่ายนะถ้าแบบคนที่เล่นไม่เป็นนี่มันไม่รู้เลยนะว่าก็มันเป็นพื้นแค่แบบเป็นพื้นโล่ง้
จริง เย เฮ้ยเราผ่านได้ไงเนี่ย
นั่นดิงงเลย
โคตรเก่งเลยเฮ้ยแต่ถือว่าเธอเก่งนะเธอแบบเธอหาด่านแรกๆแบบเร็วมากเลยอะ
มันง่ายไง
เธอหาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาเจอเลยอะ
อืม
โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย